พี่ต้องมาเป็นที่เรียบร้อยครับพี่ต้องภารพลนั่นเองสวัสดีครับพี่ต้อง
สวัสดีครับคุณลนสดม
ยกโขยงนี่
อ่า
เรื่องจากที่รุ่นน้องเล่าให้ฟังใช่ไหม
อือฮึใช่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 ครับ
แล้วเรื่องนี้เกิดขึ้นที่บ้าน ภูเก็ตด้วย
ใช่ที่ภูเก็ต
20ปีที่ผ่านมาน้องเขาเล่าอะไรให้พี่ต้องฟังเนี่ยเล่าให้คุณผู้ฟังฟังสักนิดหนึ่งฮะพี่ต้องเชิญนะ
อ่า ครับ คือเมื่อประมาณสักอาทิตย์ที่แล้วพี่ได้คุยกับน้องคนหนึ่งเขาชื่อน้องเก่งน้องเก่งเนี่ย
อืม
คือสมัยก่อนคือเขาจะอยู่ในตั้งแต่เขาเป็นคู่จิ้นกันในยุคของพวกเขาเรียกอะไรโซเชียลแคม
อืม
อุ้ยน้องคนนี้นี่มียอด follow 3 ล้านเลยนะ
ฮะ
อือ <laughs> จริงๆอืม
อ๋อ
แล้วน้องคนนี้เขาก็แบบพอเรามันจะรู้จักกันโดยบังเอิญแล้วก็เคยได้นั่งคุยกันอะไรเงี้ยแล้วทีนี้ว่า พี่ก็เขาก็รู้ว่าพี่ชอบเกี่ยวกับเรื่องผี ตัวน้องเองเขาก็เลยเล่าเรื่องนี้ให้ฟังแต่พี่อยากให้ตั้มช่วยพี่หน่อยเรื่องนี้เพราะว่าพี่ก็ฟังเขามาอีกทีอันนี้ต้องบอกผู้ฟังก่อนว่าผมฟังเขามาอีกทีหนึ่ง
อืม
นะครับ
อืม
คือน้องเล่าให้ฟังว่า เมื่อตอนสมัยประมาณช่วงสึนามิ ช่วงสึนามิก็ประมาณสัก19 ปีนะเมื่อกี้พี่เปิดดู19 ปีที่แล้วเนี่ยตัวน้องเขาเนี่ยเขามีพี่สาวอยู่คนหนึ่ง ตอนนั้นพี่สาวเขาเรียนอยู่ชั้นม.6 แล้วก็ช่วงสึนามิก็จะเป็นช่วงปลายปีเนี่ยแล้วก็ น้องเขาเล่าให้ฟังว่า <coughs> เก่งเนี่ยเล่าให้ฟังว่า ตัวพี่สาวเนี่ยเขาอยากตอนนั้นเขาอยู่ที่ภูเก็ต เขาอยากไปเที่ยวเกาะพีพี ตอนนั้นเขาก็ออกนั่งเรือไปแหละ จังหวะว่าตอนนั้นสึนามิมา แต่ตัวพี่สาวเขาเนี่ยก็คือว่า พอนั่งเรือออกไปเนี่ยตัวทางบ้านเนี่ยพอได้ข่าวว่ามีสึนามิ เขาก็โทรเช็คกันใหญ่เลย โทรเช็คกันแบบว่าประมาณว่าเฮ้ยก็โทรติดต่อไม่ได้ เพราะช่วงนั้นน่ะ คือตอนสึนามิก็คือเหมือนกับว่า พวกเสาสัญญาเนี่ยมันพังหมดเลยตั้ม
อืม
แล้วตัวเขาไปอยู่กลางทะเลแล้วสมัยนั้นน่ะเราก็ต้องยอมรับอย่างว่าเกี่ยวกับเรื่องคลื่นสัญญาณโทรศัพท์เมื่อ20 ปีที่แล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้เหมือนทุกวันนี้ใช่ไหม
อืม
ก็ เขาก็ตัดคือทำใจกันที่บ้านทำใจว่าพี่สาว ของเก่งเนี่ยเสียแน่นอน เขาก็ ขับรถจากจันทบุรี เพื่อไปบ้านที่ภูเก็ต เพราะช่วงนั้นนะเขามาอยู่ที่จันทบุรีอยู่ช่วงหนึ่งเขาก็บอกว่าขับรถโอ้โหวันนั้นก็ คือให้รีบขึ้นรถแล้วขับกลับก็พยายามโทรติดต่อตลอดเลย พอไปถึงกลางทางข่าวดีครับว่าพี่สาว ติดต่อได้แล้วยังไม่เสียชีวิต
อืม อืม
ด้วยความที่ว่าเรือเนี่ยมันอยู่ที่กลางทะเล ตอนสึนามิเนี่ยถ้าเกิดใกล้ฝั่งมันจะเรือมัน จะแรงใช่ไหมแต่ถ้าเกิดอยู่กลางทะเลมันจะไม่เป็นอะไร
อืม
ไอ้ตัวพี่สาวก็พอได้เจอกันปุ๊บเนี่ยก็คือว่าเอามาก็ร้องห่มร้องไห้กันก็ดีใจบอกเฮ้ยลูกยังไม่ตายนะอะไรเงี้ย ก็ตัวพี่สาวเขาก็เลยอ่ะแบบ วันนั้นเขาก็เลยกับทางบ้านเนี่ยก็เลยว่า กลับไปบ้านที่ภูเก็ตเพื่อไปพักผ่อนเขาก็เลยว่าเอางี้แล้วกันก็เราก็มาอยู่กันเป็นอาทิตย์เลยแล้วกันเพื่อว่าได้พักผ่อนด้วยอะไรเงี้ยก็เหมือนกับ เดินทางมาก็เหนื่อย เก่งเล่าฟังว่าจนผ่านเวลาผ่านไปประมาณสักอาทิตย์หนึ่งเนี่ย ตัวพ่อของเก่งเนี่ยเขาก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยอยากจะไป ดูที่อื่นบ้างที่พังงาที่อะไรเงี้ยที่ญาติๆว่าใครเป็นยังไงบ้าง
อืม
เป็นพื้นที่เป็นยังไงอะไรประมาณเนี้ย เก่งก็เล่าให้ฟังว่ามันก็ขับไปที่พังงาก็ไปวนแต่ช่วงนั้นก็ เขาก็เหมือนกับว่าเริ่มเคลียร์พื้นที่ได้บ้างแล้ว ประมาณอาทิตย์นึงนะเขาก็เริ่มเคลียร์พื้นที่ได้บางส่วนแล้วสามารถเก็บผู้เสียชีวิตผู้อะไรเงี้ยได้เยอะแยะอะไรเงี้ย น้องมันก็เล่าฟังว่าวันนั้นเขาก็ขับรถเล่นไปเรื่อยๆแล้วด้วยความที่ว่าช่วงนั้นน่ะมัน จากปกติจากภูเก็ตพังงาเนี่ยมันขับประมาณสักชั่วโมงกว่า
อืม
ก็น่าจะถึงแล้ว ก็แต่วันนั้นโอ้โหรถติดที 4-5 ชั่วโมงอ่ะ เพราะช่วงนั้นแบบคือมันเหมือนกับทุกอย่างมันยังวุ่นๆอยู่นะประมาณอาทิตย์หนึ่งอะไรเงี้ย
ครับ
ก็พ่อเขาก็แวะไปเยี่ยมพวกญาติๆอะไรเงี้ยโอเคก็แต่ละคนก็ไปแวะบ้านนู้นบ้านนี้ แล้วตัวแกเองก็ประมาณว่าเฮ้ยอยากไปดูเว้ยว่าตรงหน้าหาดมันเป็นยังไงบ้างที่พังงา เขาก็เลยว่าขับรถไปเพื่อว่าไปดูหน้าหาดก็ไปจอดรถ ตอนที่เก่งเล่าให้ฟังเนี่ยคือตัวรถเนี่ยเหมือนเขาถอยอะตั้ม ถอยเอากระบะนะก็คือว่าเข้าหลังหาด
ถอย
หน้าออกถนน
เออครับ
ตัวพ่อเขาก็นั่งเขาบอกเฮ้ยไม่ไหวว่าวันนี้ทุกคนใครอยากไปเดินเล่นก็ไปเดินแล้วกัน เดี๋ยวพ่อของงีบแป๊บนึงแล้วกันเพราะว่าด้วยความที่พ่อเขาเหนื่อยขับรถมาคนเดียวอะไรเงี้ย
อืม
เก่งเล่าให้ฟังว่าวันนั้นไปกันทั้งหมด5 คน มีตัวเขามีตัวคุณแม่ มีตัวพี่สาว แล้วก็ป้าแล้วก็พ่อ ตัวพ่อเนี่ยนั่งอยู่ในรถเขาก็นอนเล่นอยู่ในรถส่วนตัวน้องน่ะน้องเก่งเนี่ยเขาไปเดินเล่นอยู่ในหาดตรงหาด เขาบอกว่าตรงช่วงหาดเนี่ยไอ้โซนที่น้องอยู่ไปเนี่ยคือมันยังไม่แบบคือเขาจะมีเส้นกั้นไว้ว่าเฮ้ยตรงนี้ยังไม่เข้านะอะไรเงี้ย
อืมยังกั้นไว้
แต่ตรงที่น้อง
อืม
มีกั้นไว้แต่ตัวที่น้องอยู่เนี่ยตรงนั้นมันเป็นสามารถเดินลงไปได้น้องมันก็เลยเดินลงไปดูหาด ก็เดินเล่นกันอยู่สักพักนึงมั้ง อยู่ดีๆพ่อก็โทรเข้ามา ที่แม่ แม่เล่าให้ฟังว่าพ่อโทรมาบอกว่า กลับได้แล้ว ลงมาอยู่ทำไมตรงนั้นน่ะคนเยอะแยะ ลงไปอยู่ทำไมน่ะคนเยอะแยะไม่อึดอัดหรืออะไรเงี้ยกลับอะไรเงี้ย แม่ก็งง แม่เขางงประมาณว่า หึ คนเยอะแยะอะไร
ก็โล่งอ่ะเออ
ตอนนี้ทั้งหาดยืนอยู่แค่4 คนตั้ม
ครับ
แม่เขาก็งงเขาก็เลยเดินกลับมาที่รถ ที่ <coughs> รถกระบะ แล้วตัวพ่อเขาบอก ไปไปไปขึ้นรถขึ้นรถให้หมดเลยปะเร็วปะกลับดีกว่า น้องมาเล่าให้ฟังว่าพอก็ขึ้นรถกันทั้งหมด ก็เข้าไปในแคปในเข้านั่งเสร็จปุ๊บ ขากลับตั้ม มันแปลก จากรถที่เคยแบบเหยียบได้เยอะๆเนี่ย มีความรู้สึกว่าหนัก
อืม
หนักแล้วตัวพ่อประมาณขับเขา น้องมันบอกมันก็แปลกใจทำไมพ่อขับรถประมาณ 50-60 เองอะไรเงี้ย ประมาณขับช้าโอ้โหใช้เวลานานมากหลายชั่วโมงกว่าจะไปถึงภูเก็ต ก็คืนนั้นเขาก็เข้าบ้านไป พอเข้าบ้านไปเสร็จปุ๊บมาก็ แยกย้ายกันก็เข้านอน ด้วยความที่พ่อเขาเนี่ยเขาเป็นคนนอนกรน แล้วบ้านหลังเนี้ยมันจะเป็นบ้านตั้มนึกออกก็เป็นบ้านครึ่งไม้ครึ่งปูน
ครับ
ชั้นล่างจะเป็นปูนด้านบนจะเป็นไม้ ตัวพ่อเขาเนี่ยด้วยความที่เขาเป็นคนนอนกรนเขาก็จะนอนอยู่ชอบมานอนตรงห้องกลางอ่ะ ข้างชั้นบนอ่ะก็คือว่าเป็นนอนตรงห้องกลางไม่ได้เข้าไปห้องนอนเพราะแม่เขารำคาญ
อืม
เวลาพ่อกรนอะไรเงี้ย ตัวพ่อของน้องเก่งเขาก็นอนอยู่สักพักหนึ่งแล้วเขาก็อยู่ดีๆเขาได้ยินเสียง เหมือนเสียงแบบประตูหน้าบ้านมันเขย่า
อืม
กึ่ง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 อยู่อย่างนั้น ตัวแกก็ ใครมาเรียกว่าตอนดึกๆขนาดนี้ เที่ยงคืนตีหนึ่ง ตัวแกก็เลยเดินจากชั้นสองลงมาตั้ม แล้วก็มามองด้วยความที่ชั้นล่างมันเป็นบ้านเป็นกระจกใสอยู่แล้วใช่ไหม เขาก็สามารถมองออกทะลุออกไปได้ ว่าข้างนอกมันเป็นอะไรมีอะไร พ่อบอกว่าตอนที่ลงมาเดินจากบันไดอะตั้มแล้วก็มองทะลุกระจกไปข้างนอกอะ เขาบอกเห็นคนนะตั้ม ถ้าเกิดว่าประมาณสัก 20-30 คนนะตั้ม ยืนอยู่หน้าบ้าน แล้วก็ยืนเขย่ารั้วกึ่ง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 กันอยู่อย่างนั้นนะ แล้วก็เหมือนกับว่าเขาพูดภาษาแบบมันก็ได้ยินนะตั้มเหมือนกับพูดภาษาแบบที่มันไม่ใช่ภาษาไทยอ่ะ มันเป็นภาษาอันนี้ไม่ทราบนะว่าเป็นยังไงคือแต่ละคนเขาแต่งตัวเป็นชุดเหมือนเป็นมุสลิม
อืม
เป็นมุสลิมมีทั้งผ้าโพกหัวนุ่งสโลงนุ่งอะไรอ่ะยืนอยู่หน้าบ้านเต็มไปหมดอ่ะ
ครับ
เก่งบอกว่าตัวหน้าบ้านเขาสามารถจอดรถได้2 คันนะตั้ม
อืม
ประตูรั้วเหล็กอะนะ คนยืนเต็มหน้าบ้านแบบเต็มรั้วเลยตั้ม แล้วก็เขาพูดแบบเหมือนกับพูดแล้วก็เขย่ารั้วกันอยู่แบบกึ่ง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 อยู่นะ ตัวพ่อก็แบบดูแล้วไม่น่าจะใช่แล้วแหละ ใครเขาจะมากันตอนนี้ใช่ไหมเที่ยงคืนตีหนึ่ง
อ๋อเหมือนจะเข้ามาอยู่ในบ้านเหรอเหมือนแบบเขย่าแล้วแบบจะเข้ามาในบ้านอารมณ์แบบนี้
เหมือนจะขอเข้ามาตั้ม
อ้าว
ตัวพ่อก็เลยว่ารีบขึ้นไปข้างบนแล้วก็รีบไปปลุกแม่ ตัวแม่เขาก็อะไรคุณอะไรเงี้ย ตัวแม่ก็เลยมาก้มดูเหมือนกัน แม่ก็เห็นตั้ม
ฮะ
แม่ก็เห็นเหมือนที่พ่อเห็น เป็นคนแบบยืนเขย่ารั้วอยู่เขาสองคนอ่ะคุณพ่อคุณแม่ก็ รีบเข้าห้องเลยแบบ คือในใจรู้แล้วว่าไม่น่าจะใช่คน แม่เขาก็เลยถามพ่อว่ามันคือยังไงพ่อก็เล่าให้ฟังว่า เนี่ยพอแกออกมาดูตรงเนี้ยแล้วแกก็เห็นอย่างนี้เขาสองคนก็เลยรีบนอนกันทั้งคู่เลยแบบคือก็กลัวกลัวกันทั้งคู่ แล้วก็จังหวะตอนที่นอนอ่ะตัวพ่อ เขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงอยู่ในหูอ่ะ เหมือนกับเป็นเสียงพูดอ่ะแต่มันไม่ใช่เป็นภาษาไทย
อืม
อันนี้ผมไม่ทราบนะว่าเป็นอะไรอาจจะเป็นพวกอย่างที่เขาเรียกว่าภาษายาวีภาษาอะไรหรือเปล่าอันนี้ตรงนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อือฮึ ครับ
แต่จังหวะนั้นพ่อบอกเห็นไปมองแม่ข้างๆอ่ะ แม่ไม่นอน แม่ลืมตาเหลือกอยู่งั้นนะ
เออโอ้โฮ
แม่ลืมตาเหลือกอยู่ข้างเลย แล้วก็ เขาก็อยู่สภาพนั้นนะคืออยู่ยันเช้าอะตั้ม อยู่กันยันเช้าอยู่ในเช้าจนประมาณสักตี 5กว่าๆ
ไม่หลับอืม
เสียงประตู ก็เงียบไป แล้วตัวที่พ่อเขาได้ยินอ่ะก็เงียบไป พ่อเขาก็เลยลุกมาถามแม่เลยบอกว่า แบบปลุกอะเรียกอะเห็นนอนก็ลืมตาเหลือกตอนนั้นแกก็ไม่กล้าที่จะปลุกเขาก็เรียกเรียกเรียกเลยอย่างเงี้ย แม่ก็บอกว่าแม่ก็ได้ยิน เป็นเสียงเหมือนเสียงภาษาที่เขาพูดแบบเหมือนกับพูดอยู่ข้างหูกอกหูอยู่ตลอดเวลา
เหมือนน่าจะอารมณ์เหมือนแบบบ่นๆพูดๆแบบ อะไรอย่างงี้แน่ๆ
อารมณ์ประมาณแบบนั้น ทั้งสองคนก็เลยรีบลุกขึ้นมาแล้วก็ <coughs> มาปลุกพวก น้องเก่ง ปลุกคนในบ้านทั้งหมดเลย เขารู้แล้วทันทีว่า มันไม่ใช่เรื่องปกติแล้ว ทั้งบ้านก็เลยรีบขึ้นรถแล้วไปที่วัด ในตอนเช้าก็ประมาณไปถึงวัดน่าจะประมาณสัก 7-8 โมงตั้งแต่8 โมงนะบางเห็นน้องบอกนะ วัดที่ไปเนี่ยก็อยู่จากไม่ห่างที่บ้านเยอะมาก แล้วเป็นพี่จำชื่อวัดไม่ได้ก็คือว่าเขาบอกว่าวัดเนี้ยคือเหมือนกับว่าเป็นสายพวก วิปัสสนากรรมฐานพวกอะไรเงี้ยก็หลวงพ่อค่อนข้างที่จะเก่งเรื่องพวกเนี้ย น้องก็ฟังว่าพอไปจอดรถหน้าบ้านหน้าวัดปุ๊บ จะเข้าไปหาหลวงพ่อ จังหวะนั้นกำลังจะเดินขึ้นบันไดไปอ่ะ หลวงพ่อเปิดประตูออกมาแล้วทักว่าไงไหม บอกโยม มาผิดที่แล้วไปที่อื่นซะ
หือ
เราช่วยไม่ได้ เราช่วยไม่ได้ ถ้าโยมไปอ่ะโยมต้องไปตาม ที่เขาเป็นศาสนาของเขา
อันนี้คือสิ่งที่หลวงพ่อพูดกับ คุณพ่อใช่ไหม
ใช่
อืม
ตอนนั้นน้องก็ฟังอยู่น้องก็ยืนอยู่ด้วยกันน้องบอกว่า เราช่วยไม่ได้ โยมต้องไปตาม ศาสนาของเขาอะไรเงี้ย แล้วก็จังหวะก็พ่อเขาก็เลยบอกว่าหลวงพ่อประมาณก็คุยกันอะไรประมาณเนี้ย หลวงพ่อก็เลยทักก็บอกว่า โยม เวลาจะเรียกอะไรอ่ะ เวลาจะไปอ่ะอย่าไปเรียกเพราะเขาตามมาด้วย เหมือนกับที่เราเคยคุยกันหลายๆครั้งหรือเรื่องได้ฟังหลายๆครั้งบอกว่าการเรียกขึ้นรถหรือตามอะไรอย่างเงี้ยบอกใช่ไหมประมาณอย่างนั้นใช่ไหม
ถูก
เหมือนเขาได้ตามมาด้วย
เหมือนหลุดปากเรียกเฮ้ยขึ้นกลับกลับกลับอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ครับแล้วก็ แม่เขาก็เลยถามว่า มันเป็นยังไง ระหว่างขับรถก็คือตัวพ่อเขาก็ ขับรถจากวัดเนี่ยเพื่อไปมัสยิด เพื่อไปตามศาสนาอิสลามเพื่อว่าอยากจะให้ทางนู้นเขาช่วย แม่ก็เลยถามพ่อพ่อก็เล่าให้ฟังว่าวันนั้นน่ะ ที่อยู่ที่หาดอ่ะ แกนอนอยู่ใช่ไหมแล้วจังหวะว่าแกสะดุ้งตัวตื่นขึ้นมาแกก็มองไปที่กระจกหลังกระจกมองหลังนะตั้ง กระจกรถนะที่จะมองด้านหลังอะ
ครับ
แกบอกเห็นคนยืนกันเต็มไปหมดเลย เต็มแต่งตัวแบบชุดเป็นมุสลิมแต่งเป็นอะไรอย่างเงี้ยแบบคนเต็มไปหมดเลยแกก็เลยบอกว่านึกในใจว่าจะไปอยู่ทำไมตรงนั้นเยอะแยะ แกก็เลยโทรไปตามแม่บอกให้กลับ ก็พอตรงนั้นเหมือนกับเราก็แกก็ได้เรียกตรงนั้นใช่ไหม แล้วตัว วันนั้นน่ะน้องเล่าให้ฟังว่าตัวของคุณพ่อก็ไปกันทั้งบ้านขับรถไปที่มัสยิด
อืม
แล้วก็ไปได้ไปเจอกับอันนี้พี่ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าโตอิหมัมหรืออะไรสักอย่างที่ว่าเขาจะแต่งเป็นชุดขาวๆอะตาม
ครับ
ของทางศาสนาอิสลามนะครับ
น่าจะโต๊ะอิหม่ามนะอืม
น่าจะประมาณนั้น ก็เขาไปปรึกษาก็คือว่าได้เข้าไปคุยกับทางท่านผู้นี้ สมมติเราเรียกว่าเป็นโตอิหมัมแล้วกัน
อืมอืม
คือได้ไปคุยโตอิหมัมเขาก็บอกว่า เหตุการณ์มันเกิดขึ้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เขาก็ทางโตอิหมัมก็เลยแนะนำว่าให้ขับ ไปส่งที่เดิม แล้วก็บอกเขาบอกว่า ให้พอไปส่งแล้วบอกให้เขาลงแล้วบอกให้รออยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวจะมีคนมารับ
ฮะ อ๋ออ๋ออ๋อ
ให้ไปถึงตรงจุดที่ว่า ตรงที่เหตุจะเกิดเหตุการณ์ คุณพ่อก็เลยขับรถจากภูเก็ต กลับไปพังงา ตั้ม น้องมันบอกว่าขับรถเหมือนกับ รถแบกอะไรหนักๆอ่ะเหมือน รถมีปัญหาตั้มก็ขับอยู่ได้ประมาณ50-60
ครับ รถหนักมากเลย
หนักมาก
อารมณ์ อืม
หนักมาก ก็คือขับไปจอดที่เดิมแล้วพ่อเขาก็พูดตามที่ว่าทางโต๊ะอิหมัมบอกว่าเนี่ยบอกให้เชิญลงกันให้หมดนะเรามาส่งแล้ว บอกให้รอตรงนี้นะเดี๋ยวจะมีคนมารับ แล้วก็ตัวน้องก็เล่าให้ฟังว่าพอเสร็จปุ๊บมาตรงนั้นเราก็รีบขับออกมาเลยพอไปจอดตรงนั้นแล้วพอพูดเสร็จปุ๊บก็รีบขับกลับมาภูเก็ต แต่สิ่งที่มันแปลกคือว่าขากลับมาตั้ม ใช้เวลาแค่ชั่วโมงกว่า
หืม
พอรถเหยียบได้
แตกต่างกับตอนขาไปเออ
ขาไปโอ้โหใช้แบบ3 ชั่วโมงนานอ่ะ3-4 ชั่วโมงเลยน้องมันบอกอ่ะ จนมาถึงขับมาถึงข้ามสะพานสารสิน น้องมันก็เล่าฟังว่าพ่อเนี่ย หันหน้ากลับมาบอกแม่บอกว่า รู้ไหมว่าตอนที่ขับรถออกมาที่รีบเหยียบออกมาเพราะอะไร แกหันตอนที่ว่าแกบอกเสร็จปุ๊บมาแกสตาร์ทรถเพื่อออกแกหันไปมองกระจกหลังแกบอกว่าเห็นเป็นกลุ่มคนแต่งตัวแบบคืนนั้นที่เขย่าหน้ารั้ว
โอ้ย
ยืนอยู่เต็มหลังรถเลยตั้มยืนแบบลงมายืนอยู่กับพื้นอะลงจากรถแล้วมายืนแล้วก็หันมามองหน้า
อืม อืม ครับ
นั่นฮะเรื่องจะเป็นประมาณขนาดนี้
โอ้โฮ มันไม่ใช่แค่ขนาดนี้มันต้องแบบขนาดนี้
ครับ <laughs> ต้องขออภัยคุณผู้ฟังด้วยว่าไม่ได้เล่านานตื่นเต้น
คือ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่กำลังคิดวิเคราะห์ตามเนื้อเรื่องอยู่นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่รุ่นน้อง น่าจะชื่อคุณเก่งเล่าให้ฟังถูกไหมครับ
น้องเก่งน้องเก่งใช่ครับฮะ
ทีเนี้ยมันผมก็เลยคิดว่าอะณตอนแรกเนี่ยที่คุณพ่อจอดรถอยู่ริมหาดเนี่ยแล้วก็
อืม
คุณแม่กับน้องก็ไปเดินอยู่ชายหาด แล้วคุณพ่อเผลอเรียกมาเนี่ยแล้วพอเนื้อเรื่องเข้ามาช่วงหลังๆเราจะรู้แล้วว่าสิ่งที่ตามกลุ่มของครอบครัวนี้มาน่าจะเป็นดวงวิญญาณแหละ
ใช่อ่าฮะ อืม อ่า
แต่เป็นดวงวิญญาณที่
อ่าฮะ
จากข้อมูลที่ผมฟังนะอาจจะไม่ใช่คนไทยใช้ภาษาอื่น
อ่าอ่า
นะฮะ
ใช่
ทีนี้ผมก็เลยคิดว่าอ้าว
ใช่
แล้วสิ่งที่คุณพ่อเผลอหลุดปากเรียกไปเอาขึ้นมาขึ้นมา กลุ่มวิญญาณพวกนี้เขาเข้าใจเขาเก็ตเหรอ
อืม เออเก็ตเหรอตั้งแต่คืออย่างนี้
ใน อืม
ส่วนใหญ่อาจากประสบการณ์นะที่ว่าพี่เคยไปนราธิวาส
อาจจะถูกต้อง
ไปงานไปอะไรเงี้ย
เออๆ
ที่อันนี้ที่เห็นนะคือส่วนใหญ่เนี่ยคนเขาจะพูดได้สองภาษา
อืม หมายถึง
มันจะ
ภาษาไทยก็ได้
คน ภาษาไทยก็ได้ภาษาไทยเขาเราเวลาเราคุยกับเขาเขาก็คุยภาษาไทยกับเรานะ
อืม
แต่เวลาเราเห็นเวลาเขาคุยกันเนี่ยเขาก็จะคุยพี่ก็ฟังไม่ออกเหมือนกันเขาก็จะพูดแบบตุ๊ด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 อะไรของเขาไป
ครับ แสดงว่า
อันนี้คือจากประสบการณ์
จากภาษาตรงนี้น่าจะเป็นภาษาท้องถิ่นของเขาอาจจะเป็นภาษาอย่างที่พี่บอกก็ได้ภาษายาวีภาษาอะไรต่ออะไรอะไรเงี้ย
อืม อ่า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 
ซึ่งเราคนแปลกที่อาจจะไม่เข้าใจแต่ว่าสิ่งที่เขารับรู้ก็คือเอ้ยคุณพ่อเรียกอ่ะก็ไป
อ่า
โอ้โอ้น่ากลัวแล้วก็ช็อตที่ไปหาหลวงพ่อให้หลวงพ่อท่านช่วยท่านเปิดกุฏิมาบอกว่าท่านช่วยไม่ได้
อืม ครับ
โอ้โหอันนี้ถ้าเป็นเราเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ตรงนั้นน่ะ
ใช่
ในหัวคิดก่อนเลยอ้าวแล้วทำยังไงอ่ะ
ครับ
แสดงว่าณตอนนั้นน่ะระหว่างที่หลวงพ่อท่านบอกว่า
อืม
อาตมาทำอะไรไม่ได้โยมจะต้องไปตรงจุดนั้นจุดนี้นั่นเท่ากับว่าครอบครัวเนี้ยพ่อแม่พี่สาวป้าแล้วก็รวมไปถึงน้องเก่งเนี่ย
อืม อืม
ก็คงจะต้อง
อ่า
นำกลุ่มวิญญาณเนี่ยเอาขึ้นรถไปเอาพวกเราขึ้นรถไป โดยที่ปากไม่ต้องบอกเขาก็พร้อมจะขึ้นรถเราอย่างเงี้ยเหรอ
อืม อืม
โอ้แล้วระหว่างทางจากภูเก็ตไปพังงามันก็ไม่ได้ใกล้นะ
ใช่ขับรถเป็นชั่วโมงนะเห็นน้องบอกนะ
ผมเชื่อเหลือเกินพี่ต้องว่าคุณพ่อเองที่เป็นคนขับรถเนี่ยขับแบบ
อืม อืม
ไม่มีสมาธิหรอก ถึงแม้ว่าจะพยายามหลบสายตาก็ตามแต่หางตาต้องคอยแตะมองที่กระจกมองหลังที่อยู่
อืม ใช่
ตรงกลางยังไงว่ามายังไงอะไรเงี้ย
น้อง น้องเล่าให้ฟังว่าไอ้ครั้งแรกอ่ะตรงนี้ลืมเล่าไปนิดนึงว่าตอนที่ว่าขับรถจากพังงารอบแรกอ่ะที่ตอนเรียกอ่ะแล้วขับมาภูเก็ตอ่ะ ที่รถมันช้าแล้วมันหนักอ่ะตอนแรกพ่อคิดว่ารถอ่ะเป็นมีปัญหาเกี่ยวกับพวกเรื่องเพลาเรื่องอะไร
อืม
แกก็เลยบอกว่าก็เลยแบบไม่เขาเรียกว่าไม่คิดอะไม่คิดว่ามันจะมีเหตุการณ์แบบนี้อะไรเงี้ย แล้วก็พ่อของน้องเนี่ยคือเป็นคนไม่เคยกลัวผีเลย แต่ตั้งแต่เจอไฟนั้นมาเสร็จปุ๊บน้องบอกว่าพ่อกลัวผีเลย
อืม อ๋อ
ประมาณนั้น อืม
แล้วได้ถามไหมว่า ถามน้องเก่งเพิ่มไหมว่าเอ้าแล้วตอนนั้นคุณพ่อเนี่ยรถมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอยู่ในรถปะ
อืมอันนี้พี่ไม่ได้ถามเลยนะ
อ๋อไม่ได้ถามนะไม่เป็นไร
ใช่ใช่
แต่บทสรุปสุดท้ายของเรื่องเนี้ยก็คือคุณพ่อก็ต้อง ขับรถไปส่งเขายังจุดเดิมโดยยังมีปริศนาที่ได้ยินมาบอกว่า
ใช่
อ่ะมาถึงแล้วนะลงนะครับลงตรงนี้นะรอสักครู่หนึ่งเดี๋ยวจะมีคนมารับ
อ่า อ่า คนมารับ
ซึ่งคนมารับเนี่ยผมใช้วงเล็บปิดเลยว่าเขาคือใคร
อืม อ่า
นี่แหละ อาจจะเป็นแบบ
อ่า
จะเรียกว่าไงอ่ะเป็นเหมือนแบบถ้าของเราเนี่ยก็จะเป็นพวกยมพบาลไหม
อ่าอือฮะ
อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อืม
แต่ของเขาเป็นทางศาสนานู้นเนาะเราก็ไม่รู้
เราก็ไม่รู้เรื่องตรงนี้เรื่องตรงนี้คือเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
โอ้แต่ย้อนกลับไปเรื่องของสึนามินะพี่เนาะด้วยรุ่นอายุของเราเนี่ยก็หลายปีกี่ปีได้แล้วนะพี่
อ่าฮะ 19 ปีตอนนี้
19 ปีนะ
เพราะมันปี47ถ้าพี่จำไม่ผิดนะอ่าอ่า
ใช่ เป็นครั้งแรกที่ใช้คำนี้เลยนะอย่างผมกับพี่เนี่ยครั้งแรกในชีวิตที่รู้จักสึนามิซึ่งตอนแรกเนี่ยเขาจะไม่เรียกสึนามิเขาจะเรียกณตอนนั้นนะสึนามิ
อ่า ใช่ครับ
<laughs> มาสึนามิก่อน
อ่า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 
แล้วก็ พอเป็นทางการขึ้นมาหน่อยก็จะใช้คำว่าบิดจากสึนามิเป็นสึนามิแล้วก็ตอนแรกที่เราวาดภาพก็แค่คลื่นทะเลมันจะไปมีอิทธิฤทธิพิษสงอะไรมากมาย
อ่า ใช่
แต่กลายเป็นว่าพอเหตุการณ์มันเกิดขึ้นย้อนกลับไปเนี่ยมันสร้างความเสียหายให้กับ ประเทศของเราเยอะผู้ที่เสียชีวิตบาดเจ็บเยอะมากภาพเหตุการณ์ในทีวีนะตอนนั้นน่ะเราจำได้เลยศพ
โอ้ ครับ ฮะ
เรียงกันเยอะมาก
โอ้ นี่เอาตรงๆตอนนี้พี่ยังมีซีดีอยู่เลยนะอยู่ในบ้านอะ ที่ห้องเนี่ยเป็นซีดีที่ว่าเขาไปเก็บภาพถ่ายมาเป็นภาพวิดีโอตั้งแต่สมัยนั้นนะ
ซีเดีย
นี่ยังมีอยู่เลยเนี่ย
แสดงว่าถ้าเป็นซีดีแบบ
อือฮึ
private ใช่ไหมส่วนตัวแบบเนี้ยภาพจะต้องแบบ
ใช่ใช่ ใช่
มากกว่าที่เราได้เห็นทางสื่อทีวีแน่นอน
พี่ดูได้ทีเดียวพี่ดูไม่ได้เลยอะสงสาร อืมสงสารมากแบบไม่ไหวเห็นครั้งเดียวแบบอ๋อไม่ไหว
ผมพอจะนึกภาพออก
อืม
ภาพผู้เสียชีวิตแล้วก็ศพที่อยู่กับน้ำอ่ะเขาก็จะต้องบวมต้องอืดนะฮะแล้วก็จะมีคุณหมอพรทิพย์เนาะนะตอนนั้นที่ท่านก็ลงไปดูแลแบบผู้ที่เสียชีวิตแล้วก็ตรวจอะไรต่ออะไรต้องขอบคุณจริงๆเนาะในส่วนของเจ้าหน้าที่กู้ภัยแล้วก็คนที่เสียสละเรื่องของเวลาการทำงานหรืออะไรก็ตามแต่ไปช่วยผู้ที่สูญหายเป็นทั้งล่ามเป็นทั้งอะไรด้วยต้องขอบคุณบุคลากรเหล่านี้จริงๆเชื่อเลยว่า
อืม ใช่ ครับ ใช่ ครับ ครับ
เมืองไทยของเราเนี่ยยังเป็นประเทศที่ถึงแม้ว่าจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันอะไรก็ตามแต่ในสถานการณ์ปกติแต่เมื่อไหร่ที่บ้านเมืองของเราเนี่ย ไปอยู่ในวิกฤตแบบนั้นน่ะเราจะเห็นเรื่องของความรักความสามัคคีความห่วงใยซึ่งกันและกันเลยนะ
อ่า อ่า ครับใช่จะมีความช่วยเหลือกันเกิดขึ้นรู้สิ่งทุกอย่างคนไทยก็ไม่ทิ้งกันส่วนใหญ่มันยังมียังคำนี้ยังใช้ได้อยู่
จริงๆ
ครับ
นะครับคนไทยก็ต้องบอกว่าเหมือนเป็นพี่น้องญาติพี่น้องกันมาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณเลย
ครับ
นะฮะยังไงเราก็ต้องขอแสดงความเสียใจต่อทุกๆชีวิตที่สูญเสียไปกับเหตุการณ์ของสึนามิในครั้งนั้นด้วยละกันนะครับ
ใช่ครับ ครับ อืม
โอ้ย
พี่อะพี่เคยไปนอนที่เขาหลัก อ่าเป็นโรงแรมโรงแรมหนึ่งแล้วกัน
อืม
อ่า ตั้มพี่ไปนอนอยู่ตึกข้างหลังนอนนอนอยู่ประมาณเที่ยงพี่ลงเครื่องเสร็จปุ๊บมาพี่ก็ไปเข้าไปนอน อยู่ดีๆนอนอยู่พี่นอนอยู่คนเดียวตั้มกลิ่นแบบ กลิ่นเน่าอ่ะ
อืม
เตะจมูกพี่เลยปุ๊บ พี่ตื่นขึ้นมา พี่ลงมาตรงล็อบบี้แล้วก็เลยมานั่งเล่นตรงริมหาด
อืม
มันจะเป็นเหมือนเป็นบาร์เป็นบาร์ก็ขายเป็นพวก น้ำอัดลมน้ำผลไม้อะไรพี่ก็มานั่งคุยเล่นกับน้องกัน
เออเออ
พี่ก็เลยเล่าให้น้องมันฟังน้องมันถามพี่อยู่ตึกไหนบอกเนี่ยตึกข้างหลังอะ ตรงนั้นมันเป็นเนินนะก็บอกโอ้ยพี่ตรงนั้นน่ะ ตอนนี้สึนามิมาศพไปกองอยู่ไอ้ตรงตึกนะเต็มเลยพี่
โอ้ยโอ้ยนี่เนี่ยเคยฟังมาจากไอ้เจ้าม่อนที่อะไรน่ะศรีธัญญาอะไรนั่นน่ะเออ
ไอ้มอนไอ้มอนเออ
ม่อนเป็นก๊อปปี้ไม่ใช่ก๊อปปี้เป็นศิลปินอีกท่านหนึ่ง
เป็นกิจกรรมอ่าฮะ
เขาก็มาเล่าให้ฟังบริเวณจุดนั้นเหมือนกันที่น้องขี่รถไปทำงานช่วงสุดสัปดาห์เนี่ยแล้วเจอเหมือนกับน่าจะถ้าจำไม่ผิดเหมือนเป็นชาวต่างชาติอะเดินตัดถนนตัดหน้าเข้าไปในขณะที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็หันไปมองแล้วหายไปเลยไม่มี
อ่าฮะ อ่า อืม
โอ้ยเจ้ามอนกับเจ้าคิว
เออมอนไอคิวนั่นแหละ
มาเจอกันครับสวัสดีครับ
โอเคครับคิดถึงครับตั้มโอเคนะครับสวัสดีครับ
ครับ